สวัสดีค่ะ แม่แม่วันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะนั่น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 วิ่งมารัดพ่อแสนแล้วเอาแล้วนะคะ แม่แม่หลังจากนี้ ให้ทุกท่าน <laughs> โอ้ นะคะ ห้ามหายใจนะคะ แม่แม่ เพราะว่าดูเอาเถิดค่ะ <laughs> อะนะคะ ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ ไหนๆก็สัญญากับแม่ๆแล้วว่าจะพา พ่อแสนออกเดินนะคะ ว่าอุ๊ยไปรัดพ่อแสนข้างหน้าอีกแล้วน้องนางอย่าลูก อ่ะ แม่นิกหอบไว้รอเลยค่ะ <laughs> นะคะแม่ๆคือ ทีแรกว่าจะพาพ่อแสนมาคนเดียว เพราะว่าได้แจ้งแม่ๆไปว่าพ่อแสนเพิ่งจะหายจากอาการตกมันนะคะ ต้องเดินดูอาการก่อน เราได้ทำการพาพ่อแสนออกมายังไม่ก้าวออกจากบ้านเลยนะคะ ลูกนางกรี๊ดสุดพลัง น้องนิกกลัวโซ่ขาดค่ะ กลัวเขาเจ็บขาไม่อยากให้ลูกร้องไห้นะคะ ว่าอะ ยังไงก็อย่างนั้นแหละ ก็ขอภาวนาให้พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ ให้พ่อแสนเขาใจดีนะ <laughs> นะคะ ใจดีเหมือนทุกๆรอบเนาะแม่ๆนะคะ ก็ต้องพ่วงลูกนางมาด้วยค่ะ ไว้คนเดียวนั่นไงลงโคลนอีกแล้ว นั่น ทางเดินดีๆไม่เดินนะคะ ต้องลงโคลนด้วยค่ะ อรรถรสนะคะ น้ำจิ้มระหว่างเส้นทางการเดินทาง
เดินลงไปด้วยยายแล้วมั้ง
<laughs> แม่ๆสุดยอดนะคะ วันนี้ <laughs> อากาศดีด้วยฝนเพิ่งหยุดนะคะ ทีแรกว่าจะมาพรุ่งนี้เช้า
บอกว่าตัวเล็กมันดื้อ
<laughs> ตัวเล็กเขากำลังซนค่ะ เขามากับพ่อ
ไปทางได้อยู่ครับ
โอ้นั่นนั่นนั่นระวังระวังนะ <laughs> ค่ะ ตัวเล็กซนค่ะ ตัวเล็กซน <laughs> โอ้ยดูค่ะแม่แม่ <laughs> อันนี้เดินเล่นบริเวณข้างในศูนย์คชศึกษานะคะ ก็ ตีลังกาตลอดเส้นทางการเดินทางนะคะ <laughs> ลัดหน้าลัดหลังพ่อแสนไว้อยู่ค่ะ อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ฝนนานๆๆดึงเข้าไว้อีกแล้ว ดึงเข้าไว้อีกแล้ว <laughs> น้องนางอย่าดื้อลูกพ่อแสนกำลังหายตกมันนะ <laughs> น้องนางจะดื้อไม่ได้นะลูก
จับมาคอนไว้ด้วยด้วยลูกจับมาคอนไว้ด้วย
<laughs>
ชื่ออะไรตัวเล็กที่ดื้อชื่ออะไร
ชื่อน้องมินนี่ค่ะ
มินนี่ขี้ดื้อด้วยเหรอ
ค่ะ ไปค่ะแม่แม่ แสบมากโอ้ พอดีมีน้องหมามาทักทายนะคะ ก็เลย จากที่ของขึ้นอยู่แล้วก็ขึ้นหนักไปกันใหญ่ค่ะตอนนี้มีความสุขสุดๆเลยนะคะ ได้เดินกับพ่อแสนค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเพิ่งหายตกมันกันแน่นะคะนี่ <laughs> โอ้ยหนอ ไปกันค่ะแม่แม่ ปูนปูนอันนี้ก็ทดสอบเส้นทางการเดินทางที่พ่อแสนจะมาทำงานนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ พ่อแสนทำงานอยู่ที่ศูนย์คชศึกษานะคะ นาทีช้างอาบน้ำช้างโชว์ตัวนะคะ ช้างรับแขก ส่วนลูกนางยังเป็นช้างตกงานอยู่นะคะนั่นน่ะนะ ไม่ได้ร่วมในโครงการนะคะ คุณแม่ เอาอุ้ยชนพ่อแสนอย่างแรงเลย น้องนาง <laughs> โอ้ย นะ
เอ๊ะ
นะคะแม่แม่ อ่ะถูก่อนตาอ้วนถูก่อนอ่ะอยากถูนะคะ
มีตังตู้เลยครับ
อ่ะ
ไอ้กำลังเที่ยวห้อย
ถูก่อนนะคะถูก่อน
ครับเที่ยว
นะคะแม่แม่ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะโลกนี้เป็นของหนูค่ะมากับพ่อจ๋า ไม่มีกลัวใครทั้งนั้นนะคะ ตามหาแต่คู่ชกค่ะ ดู <laughs> ดูระวังไปเตะเก้าอี้นะตาอ้วนไม่เอาเจ็บขา
ครับ
แม่แม่เห็นเก้าอี้สีเหลืองไหมคะโอ้โห
โอ้ไม่นะ
<laughs> บอกแล้วไงว่าหาแต่คู่ชกนะคะ คลิปนี้จะสีไม่ค่อยสวยเนาะค่ะแม่แม่เพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดค่ะฟ้ามืดๆอยู่เลย นี่ก็เดินเอาแต่พอกรุบนั่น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 ระวังระวังน้องนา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 งอย่าพึ่ง <laughs> หมุน830 องศาค่ะอูดูพ่อแสนตกใจนะนั่นน้องนาง โอ้ย อ่ะ <laughs> นะคะ <laughs> แม่แม่ <laughs> โอ้ย จักสีเวาจังไดนะคะ เขาก็ซุกซนวิ่งเล่นตามปกติเขาดีใจนะคะ ที่ได้ออกมาเดินเที่ยวกับพ่อนะคะ ระหว่างที่รอคอยพ่อจ๋าหายจากการตกมันค่ะ เดินกับใครก็ไม่ถูกใจเหมือนเดินกับพ่อแสนนะคะ <laughs> เพราะเดินกับพ่อแสนจะตีลังกาก็ได้นะคะ ดูรอยลื่นของอ้วนค่ะ <laughs> ดูค่ะแม่แม่รอยลื่น <laughs> ไปกันเลยพวกเรา อุ้ยสนุกสุดๆเลยวันนี้ สนุกสุดๆมีความสุขที่สุดในโลก
ไปทางโน้นด้วยมึงมอไซค์ไปจอด
จ้าไปเลยจ้า เดินดมอะไรล่ะลูกไปเลย
ดมกลิ่นเพื่อน
เฮ้ยดมหากลิ่นเพื่อนๆค่ะพอดีว่า ก็จะมีพี่ๆน้องๆเขามาเดินเที่ยวเหมือนกันนะคะบางทีเขาอืดไว้ก็ไปเดินดมกลิ่นเขานั่นๆระวังไปเตะอะไรเด้อนั่นเด้อ <laughs> บรรยากาศหลังฝนตกค่ะคุณแม่ฟ้าหลังฝน สวยงามเสมอดูค่ะ ตอนนี้เป็นเวลายังไม่6 โมงเย็นนะคะประมาณ4 โมงกว่ายังไม่5 โมงนะคะคุณแม่ แต่ว่าจะดูมืดๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันพายุค่ะ ต้องพ่วงกันนะคะไม่พ่วงไม่ได้เลยค่ะ ไม่พ่วงลูกนาง <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะแม่ อ้าวนั่นไงของขึ้นแล้วดูทำท่าค่ะดูทำท่า <laughs> วิ่งไปเล่นน้ำทางซ้ายค่ะดูนะคะนั่นน่ะ น่ะ ไอตรงน้ำขังๆตรงโคลนนี่ชอบอุ้ยรถไถรถไถนั่นนั่นยกขาเตะรถไถแล้ว no no น้องนางไม่ใช่รถไถคุณปู่ลูกไม่ได้ค่ะ no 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 ไม่ใช่รถไถปู่นะ ถ้าเตะนี่แม่ไม่มีตังค์ให้เขานะลูก <laughs> พอดีว่า <laughs> นะคะแม่ <laughs> พอดีคุณปู่ชอบเอารถไถมาปรับพื้นที่ให้บ้านเรานะคะแล้วลูกนางก็จากแต่ก่อนก็กลัวนะคะคุณแม่แต่ว่าทีนี้ พอเราสอนให้เขาคุ้นชินสอนให้เขาไม่กลัว อันนี้ก็ไม่กลัวจริงๆค่ะตีลังกาชนเลย <laughs> ความแสบของลูกเนาะแม่ค่ะ แล้วยิ่งวันนี้มากับพ่อแสนด้วยนะคะโอ้โห ต่อให้รถ80 ล้อมาก็ไม่กลัวจะมาเลยนะคะ <laughs> น่ะดูเดินไปชนต้นไม้เลยนะคะ ถังขยะสีเหลืองจะรอดไหม <laughs> ขาหลังนะ <laughs> อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะคะ <laughs> คือมันเป็นวัยเขาเนาะแม่อยากให้เข้าใจลูกนางนะคะ มันเป็นวัยเขาที่กำลังอยากซุกซน สนุกคลึกครื้นนะคะเป็นเรื่องปกติ พ่อแสนอยากถู
สู้มาเนี่ย
ไปหาต้นใหญ่ๆก็ได้ไป ต้นนี้มันน้อยอะค่ะแม่มันเล็กสำหรับพ่อแสนแต่ถ้าลูกนางก็กำลังพอดีนะคะ แต่อย่างพ่อแสนนี่ต้อง ต้นใหญ่หน่อยนะคะอย่าง พวกต้นก้ามปู อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงน้ำแล้ว อุ้ยลงโคลนแล้วลงโคลนแล้ว <laughs> ดูค่ะ <laughs> น้องนิกบอกแล้วตรงไหนมีโคลนตรงไหนมี โอ้โห <laughs> ถูแถวนี้ก่อนแหละพ่อจ๋าบรรยากาศดีมากเลย อ๋อมันแฉะเดี๋ยวน้องนางลงโคลนใช่ไหม โอเคโอเค เดี๋ยวไปหาที่ถูข้างหน้าค่ะแม่ตรงนี้พอดีว่า มันแฉะนะคะน้ำมันขังอันนั้นนั่นนั่นนั่นไปรัดเขาแล้ว <laughs> ไปเลย อากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าวันนี้ยังไม่เดินไกลนะคะเพราะว่าเดิน ดูใจพ่อแสนค่ะแต่เขาก็ถือว่าเขาก็เก่งนะคะ ดีมากเลย ฮะ แต่เขาเสียวนะข้างหลังอ่ะ เขาเวลาเขาเดินข้างหลังเขาหวาดเหมือนเขาหวาดเสียวนะคะ ถูตรงไหนหนีตาอ้วน โอเค อาจจะด้วยมากับลูกด้วยนะคะแล้วก็เพิ่งหายจากอาการตกมันก็อาจจะมี ระวังตัวนะคะ ระวังตัวข้างหลัง ใครจะมาเอาลูกไปหรือเปล่าใครจะมาทำอะไรตัวเองหรือเปล่าคือเขาจะมีความคิดที่หลากหลายนะคะช้างหาย จากการตกมันนะคะแม่ๆหลากหลายเลยค่ะเขา เนาะค่ะแต่ว่า จะทิ้งลูกนางไว้ที่บ้านก็โอ้ยสงสารค่ะ พ่วงกันมานี่แหละค่ะเอ้า ยังไงก็อย่างนั้นแหละเนาะแม่ๆโชคดีมากที่ดูค่ะดูไปรัดเขาแล้ว ที่พ่อแสนเขาน่ารักมากนะคะอันนี้ยอมรับเลย ขนาดเพิ่งหายจากอาการตกมัน เพิ่งหายจากการปวดหัว <laughs> พอ มาหายแล้ว มาเดินเที่ยวลูกมาดื้ออีก <laughs> โอ้โห ก็ยอมรับใน ความนิ่งของเขานะคะ แต่นิ่งนี้คือนิ่งปลอดภัยนะคะนิ่งปลอดภัยไม่ใช่ว่านิ่ง ขึงขังนะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณครับ